เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Toy War นะคะ Toy War Thailand นั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้น่าสนใจตรงที่ ตรงไหนวะ ตรงที่มันเปิดคิวแค่20นะคะ เพราะส่วนมากจะ ไม่ค่อยมีใครเปิดคิว20โอ๊ย นั่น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 คนตีน คนตีนอ่ะ อ้าว ลุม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  ป๋าอย่าลุม ลุมอีก กากกาก โหเวลเยอะซะเปล่าอ่ะ แม่งลุมอ่ะ กากเลยอ่ะ กำกำกำ เลยแล้วกาก น่าแพ้เลย อ่ะ ดีใจด้วย เจริญพร ชิบหายละ โอ้ เราไปห้องอื่นดีกว่า หาห้องเล่นดีกว่า โอ้ย ปวดหัวเหลือเกิน ว้าย คนเต็ม ช่างมัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตาฝาด โอเค ห้องนี้ละกัน โนปองเหรอ สำหรับห้องโนปองก็ ให้เอาของที่เป็นคูปองออกให้หมดนะคะ เพราะว่าเป็นกฎของห้อง เราใช้ปืนกลดีกว่าเนาะ หรือไม่เอาดี เออนี่ละ เราไม่เกรียนนะคะ เราไม่เกรียนนะคะ โอเค โอเค เราจะเริ่มเล่นแล้ว ก็คลิปนี้นะคะ ทำมาเพื่อ ความบันเทิงหรือสนองนิดตัณหาตัวเองก็ไม่รู้นะคะ มันว่างๆดีนะคะ เอาซอมบี้คิงลงไปทำอะไรอ่ะ นั่น นั่นโดนแล้วกู เปลี่ยนปืนเถอะ ฉันไม่ไหว ขอใช้อันนี้ละกันเนาะ Predator ไม่ใช้นะ เพราะว่า ฉันไม่ค่อยถนัด นะคะ ช่วงนี้ก็ หนาวนะคะ ฝนตกบ่อย ก็เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่ ไม่ใช่ละ <laughs> ชิบหาย กำ กลัวนะ กลัวนะเนี่ย อ้าว คนตีน คิดเหรอว่าจะรอดจากสายตาหนู Yes Yes sir ฆ่าใครไปเนี่ย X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  ไม่ใช่ ก็เห็นว่า เล่นกากนะคะ อะไรก็กากไปหมด เพราะว่า เล่นกาก ไม่เก่งนะคะ เล่นไม่เก่ง ก็เล่นไม่เคยเก่ง นะคะ
Thank you.
อ๋อนั่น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 ลวง แตกกระจาย แตกเลยนะฮะ แตก แตก นั่น โห ดาบโจรสลัดอยากได้ว่ะ เย็ด เย็ด เยโด เยโดกัวลามาสอดใช้ช็อกโก สอดไส้ช็อกโกมิ้นบอล โอเค เราไปไหน เราจะไปไหนกันต่อดีเนาะ โอเค ตายเลย ชิบหายละ ไม่มา นี่เห็นไหมคะว่ากากขนาดไหน ไม่เก่งเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็อยู่อันดับที่7นะคะ ฮะ มีคนคิวกากกว่าฉันอีกหรือ โอ้ย สลัด เก่งมาก ออกแล้วเฮอร์เมส ถุย น้อง สวยมาก คิมุระ อ่านชื่อถูกไหม ถูกแล้ว N แล้วกัน ก็ ตอนนี้นะ เกณฑ์ไม่ได้มีแค่ป๊าป๊ากับมาม่า เก่งมากลูกเฮอร์เมส โอเค จะฆ่าตัวตายหาผู้เด็ดอุดมสิทธัตถะเอเมโรมัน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  อืม นี่โหวต3 รอบแล้วนะเฮอร์เมสเนี่ย นี่เฮอร์เมส เงิบเงิบแป๊บ เฮอเหรอ กำ เย่ คนเกณฑ์ออกไปแล้ว เฮอร์เมส ต่อไปก็เล่นมันแล้วมัน แบบน่าสะบัดน่าสะบัดอะ แบบมันน่าสะบัด อีก5 นาที คำ แบบมันแบบน่าสะบัดเลยอะ รู้สึกว่าเจ้าชายออกัสจะโหด อ๋อนั่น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  อันนั้นนั่นนั่นนี่ มีคิงตอนนี้อยู่ที่อันดับ3นะ แล้วก็บุยบุย เอ็กเอ็กเอ็กไอไอบาบาแบบอยู่อันดับ1นะ แล้วก็ มีส้นอะไรก็ ก็ ชื่ออะไรเนี่ยช่างมั่ง มิโนทอมินาโท โทเมโทเหรอวะ อะไรเนี่ย นี่เธอต้องเจอฉัน มันไม่ได้หรอกฮะ แหม ตายซะเถอะแก
Double kill. That's right, multi-kill.
นั่น
Hey, good shot.
อ้าว นี่มีโลฮีโร่ น่าจะชื่อว่าโนเกีย โนเกีย3310ไม่ใช่นั่นมันซัมซุงฮีโร่ คนละเรื่องแหละ คนละเรื่องละ นั่น เย็ก250เฮ้ย150 Yes อีก2 นาที เธอใช้อะไรมองข้างหลังอะ ไม่นะ หมดไปไหน โอ้โหดองของโปรโมชั่นด้วย ไม่เบานะเนี่ยไม่เบาเลย ไม่เบาแต่หนักไม่ใช่ละ กำยิงมัน กำเราไม่ได้ยิงอะ ทำไงดีเราไม่ได้ยิง วิ่งนั่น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 ติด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 ล่วงเลย โดดีโดดีโดดีโด หน้าหน้า หน้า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 เสื้อเกรียน เสื้อ นั่น สุดยอดนั่นนั่นนั่นเสียวนะ ก็จะเห็นว่ากากๆอย่างนี้ก็อย่าว่ากันนะคะ กากตั้งแต่เกิด ยำ นี่มันสุดยอดดาบเลเซอร์ นี่ไม่ได้เอาของปลอมติดตัวเลย เย็ด เกลียดโดโมะมาก โดโมะไปทำอะไรให้คุณน่ะ หลายคน คงจะสงสัย โดโมะเป็นใคร โดโมะก็ คือ คนที่เล่นเกมนี้ หนึ่งคน เป็นคนที่ เก่งมากค่ะ โดโมะเก่งมาก ถ้าเป็นสีที่ดาบ ผมก็จะพอเข้าใจนะคะว่ามัน จะปวดเหมือนเป็นลิสีดวง นั่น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 ลวงแตกแตก แตกด้วย เย้ ตอนนี้ก็ บุ้ม ขณะนี้เจ้าชายออกัส นำซอมบี้คิงไปแล้วนะ 10 ต่อให้แลกด้วยชีวิตข้าก็ยอมยอยอ เย่ อ้าวเมาครับ โอเค EXP ที่ได้นะคะก็ 496 ใช้ไอเทมคนเดียวในห้องนะคะ บวกกับอีก186 พอยได้160 อันดับหนึ่งก็คือ อันเบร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  X X X I I อันดับหนึ่ง อ๋อ เย่เราแพ้ เราแบต0เขาแบต2โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ